สวัสดีครับ วันนี้มาเจอกับผมเฟิร์สวันนี้ผมมาเล่น map สร้างเมืองเป็นของตัวเองนะหนึ่งเพราะผมอ่านภาษาอังกฤษไม่ออก อันนี้คือผมเพิ่งกลับมาจากโรงเรียนเพิ่งอาบน้ำเสร็จแล้วก็มาอัดคลิปมา เพิ่งไปโรงเรียนมาไม่นานนี้ นั่นก็จะให้เราสร้างตึกอะฮะ ทำไมตึกนี้ เอาไงเอากด map อ๋อ เอาตังค์หมดเลย แล้วเราต้องหาตังค์จากตึกนี่ ผมเกิดร้านก็ให้ตังค์กันเลยอ๋อ มันมีตังค์720อะตรงนี้ โอ้ว้าวนี่มันตัวผมแต่ทำไมหน้าตามันยิ้ม ผม
ฟังดูดีนะครับ ร้อนในเจ็บคอผมใช้ยาหมูอึ้งโปรยตักเพียแก้ร้อนในเจ็บคอด้วยยาหมูอึ้งโปรยตักเพียผลิตจากสมุนไพรธรรมชาติ เล่นกีฬาเสียเหงื่อดื่มสปอนเซอร์ ออกกำลังเสียเหงื่อดื่มสปอนเซอร์เครื่องดื่มเกลือแร่สปอนเซอร์
อ๋อมีตังค์ด้านบน
สปอนเซอร์สดชื่นทุกความท้าทาย
สร้างไว้อย่างเดียวแบบนี้มี part 2ดูน่าสนุก ฮะอันนี้เหยียบได้ไหมอันนี้เหยียบไม่ได้โดนขังโดนขังช่วยด้วยช่วยด้วย คอติด เด้งเลย
เฟอร์เมนเต้แอลกอฮอล์สเปรย์กลิ่นชาเขียว
โอ้โห แล้วมีอะไรมันไม่สร้าง
มาติดตามข่าวไอทีกับ Daily CP กันนะคะ ล่าสุดค่ะกระแสของ call center เป็นปัญหารำคาญใจหนักหน่วงกันกับหลายๆ คนในประเทศไทย ล่าสุดกสทช นะคะ ออกนโยบายในการทำ Scam Alert สามารถป้องกันหรือว่าปราบปรามเรื่องของการทำผิดรูปแบบคอลเซ็นเตอร์ได้ยังไงไปดูค่ะ
อ๋อผมเอาไอ้
จะไล่ตามรูปแบบการหลอกลวงให้ทันโอ้โหยากเหลือเกินป้องกันดีที่สุดคือพยายามให้ข้อมูลประชาชนที่ทันสมัยเป็นปัจจุบันส่งให้กับคนเป็นเพื่อสร้างการรู้เท่าทันอย่างมีประสิทธิภาพดีค่ะกสทชล่าสุดค่ะเร่งออกมาตรการใหม่ชื่อว่า Scam Alert เป็นการรวบรวมตัวอย่างการฉ้อโกงผ่านระบบโทรศัพท์เคลื่อนที่สื่ออิเล็กทรอนิกส์และวิธีรับมือแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้างานนี้เขาก็ร่วมกับกองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือบชสช
นี่ดีกว่ารู้สึกมันจะ คุ้มกว่า รู้สึกว่าเอาอันใหญ่สุดไม่ค่อยคุ้มเลย ถ้าเกิดอันเล็กมันก็ช่วยกันหาตังค์ได้ งั้นก็ นี่ คลิปนี้ก็อัดเป็นยาวๆเลยจนกว่า
สำนักงานตำรวจแห่งชาติเพื่อเร่งผลักดันสถานที่กลางรวมถึง
ว่าผมจะ ทำ
โทรศัพท์ระหว่างประเทศด้วยค่ะ
ปักกะโรนีเสร็จ
นอกจากนี้นะเขาก็เปิดการตอบรับข้อมูลจากภาคประชาชนผลักดันทำงานให้รู้เท่าทันกลโกงมิจฉาชีพเอาข้อมูลแจ้ง
ถ้าผมจะทำบักกะโรนี
รวบรวมข้อมูลแจ้ง
กลับมามาอัดคลิป
จนนำไปสู่การดำเนินคดีและการแก้ไขปัญหา
ไม่ได้ทำคลิปนาน
ความเห็นเรื่องของ
จะทำ
ระดับสูงมากขึ้น
อย่าทำบักกะโรนี
ในการสื่อสารติดต่อกับใครที่จริงๆเธอไปลองดูได้เลยตรงนี้ คอลเซ็นเตอร์ที่มีการพูดต่างๆนะคะด้วยการแปลเสียงของคนที่กำลังพูดอยู่เป็นข้อความแล้วลอยขึ้นตรงลูกตาลงเลยอะค่ะ แล้วก็จะทำได้แบบเรียลไทม์ด้วย นี่คือความฝันที่ Google พยายามทำอ เป็นความจริงในปีนี้เพราะเขาโชว์เทคโนโลยีแว่นตา Augmented Reality หรือแว่นตา AR ตัวใหม่ล่าสุดเราอาจจะคุ้นกับแว่นตา VR แต่นี่คือแว่นตา AR Basic ที่บอกว่ามันทำมา
ไปดูเมืองคนอื่นกัน
คนที่อยู่ในวงสนทนาอยู่ตัวแว่นก็ต้องมีลำโพงในตัวค่ะพูดตามเสียง
เมืองคนอื่นโคตรเท่เลย
ได้ยินกลายเป็นซับไตเติลลอยตรงหน้าให้เราอ่านแบบ
เรามีตัง 5,000เอง
ที่เคยดูหนังเอาเป็นว่าสองฝ่ายเนี่ยคุยกันอยู่
อันนี้คือเมืองของคนเหรอ
มากยิ่งขึ้น
ทำไมตัง20,000มันซื้อได้ขนาดนี้เลย
ก็น่าจะสามารถใช้งานได้
โอ้ถ้าเกิดอันนี้มันราคาแค่10,000 กว่าโอ้สุดยอด
อนาคตมากๆนะคะ
อยากได้สะพานนี้ค่ะ วันนี้น่าจะเป็น ของที่มันมีอยู่แล้ว ตั้งแต่ก่อนคนที่เข้ามาเล่นนี่มันเป็นตรงกลางจะไปเมืองคนอื่นได้ งั้นไปของคนอื่น ก็ฟาร์มตัง คลิปนี้ถ้าเกิดมันตัดออกผมก็จะตัดอยู่เลยแล้วก็มันไปไม่ได้อยากไป งั้นกลับฐานเลยถ้าไม่บ้านมัน
ดีนะคะแล้วก็มี
นี่ไงฐาน เอาหมอนไว้ตรงด้านข้างแบบ มีตัง 5,000 แล้วยังไง โอ้500,000โอ้ตึก500,000โคตรใหญ่เลยอ๋อนี่ไง อย่าบอกนะตรงกลางนั่นคนสร้างอ่ะ มีอะไรให้สร้างอีกเยอะมากเลยท่านผู้ชมดูดิ โอ้มีหลาย part มีหลาย part กลับมาตอนเย็นผมน่าจะมาอัด ไอ้พวกอันนี้แหละ อันนี้คืออะไร โอ้ ตามันบอกตังศูนย์เนาะ แต่ทำไมอันมันใหญ่บักอัดดักกักกัก เราจะมาทำเมือง ของตัวเองนะนี่
นี้สุขภาพแข็งแรงดีสามารถไปร่วมบริจาคได้นะคะที่โรงพยาบาลวชิระ
ไม่ได้หรอ อ๋อนี่มันของเติม
8 โมงเช้าถึงบ่าย 3ค่ะ
นี่ไง
ก็สามารถบริจาค
ได้ไหม
ทางโรงพยาบาลก็จะไปแลกเป็นกรุ๊ป AR
ของเติม มีอะไรให้มันไม่เติมไหมไอ้พวกแม่งไม่ใช่ตังค์นี่คือเติมนะนี่ แล้วเราก็สร้างได้น้อยมากเลยนะสิ
ครับต้องขอขอบคุณชุดพิธีกร Basic Instinct และทีมโหมดครับรวมถึงผลิตภัณฑ์แชมพูย้อมสีผมเดย์แคร์ด้วยนะครับวันนี้เราสามคนลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ตึกโคตรใหญ่แต่ละอย่าง นี่มันเป็นตึกที่มันบวกบ้านอะ
สวัสดีค่ะต้อนรับเข้าสู่เรื่องเย็นนี้อังคารที่ 24 พฤษภาคม 2565 อยู่กับชื่นใจพลอย
งั้น
ว่าและพงษ์
ผม
คุณทำพินิจเช่นเคยค่ะ
มีตัง 8,000 หรอ แล้วซื้อ 2,500 ดีไหม ซื้อ 2,500 แล้วกันมันคุ้มกว่ามันซื้อได้เยอะด้วย
พี่ไก่เมื่อกี้พี่ไก่อ่านข้างนอกสตูมีเสียงคนกรี๊ดดีใจ
คือเขายกเว้นนะฮะยกเว้นที่ยังต้องใส่แค่3กรณีที่ปรากฏในหน้าจอ
ใช่ค่ะ
หนึ่งก็คือถ้าคุณผู้ชมเป็นกลุ่มเสี่ยง ที่เสี่ยงหรือกลุ่มเสี่ยงตกสูงแต่ยังต้องใส่อยู่
หรืออย่างที่สองนะคะถ้าอยู่ในสถานที่ปิดที่อากาศถ่ายเทไม่สะดวกและ
แล้วนี่เป็นซอยใช่ไหม
ร่วมกันจำนวนมาก
ไม่แน่ผมเล่นนอกรอบอัพคลิปไป ผมก็น่าจะเล่นต่อเรื่องนี้มันรีโหลดเป็นชั่วโมงเลย จะอยู่เข้าใกล้มากเดี๋ยวเป็นเหมือนตึกไหนวะ ใช่ตึกนี้ป่ะที่แบบเข้าไปแล้วแบบเลือดติดแล้วก็ ล้มออกไม่ได้ จำได้แล้วตึกไหนตึกนี้ เข้าไปเนี่ยหัวทิ่ม ถ้าคลิปไหนตัดจบผมก็จะพยายามตัดนะ เพราะผมอยากลง ไม่ใช่เดี๋ยวก็ไม่น่าตัดหรอกแต่ผมจะทำไว้แต่ผมก็ อาจจะลงพรุ่งนี้ไม่แน่ผมก็ตัดต่อไว้แล้วก็อัปโหลด ผมตัดเสร็จแล้วกลับมาจากโรงเรียนพรุ่งนี้ ผมก็จะมาอัปโหลดคลิปนั่นนี่ ผมไปโรงเรียน คืออะไรวะ นี่คือ อัปเกรดเหรอ
วัยรุ่น หาว่ามีขับรถปาดหน้าเขาลักษณะไม่ยอมให้เขาแซง เขายกพวกมารุมเลย ปาดหน้ามา ตั้งแต่ที่เป็นของ อายุ54ปีชื่อคุณลือชา คุณลือชานั้นโกรธมากไม่รู้อะไร เขาตะโกนบอกว่าไม่ยอมให้แซงใช่ไหมไม่ยอมให้แซงใช่ไหมจะเปิดประตูไปขอโทษเขาคว้าอะไรไม่รู้มีด แล้วเกิดเหตุตอนนี้มาคนเดียวนะ ภรรยาซึ่งอยู่ในรถ ยกพวกเป็น10คนคุณผู้ชม และแต่ละคนมาบุก นี่ฮะ บางคนถืออะไรมาไม่
ใช้ได้ไหม นี่นะ ติดไป ทำไมเรื่องนี้ตังกันเยอะจังเลย ตังมันนี้ขึ้นช้าช้าโอ้คนนี้ตังขึ้นทีละสองพันเลยเหรอ เอาขึ้นทีละน้อย อ๋อสร้าง ดีเจละพาร์ทแรกอ๋อนี่ไงนี่ไงเนี่ย อ๋อนี่เวลสูงสูง โอ้350,000ท่านผู้ชมดู350,000โอ้ นั่นนะฮะ นี่ราคา130,000ทำไมบวกค่า600เอง เลเวล ไม่แน่ใจ เอาไม่ได้
เชิญครับช่วยผมไปก็ได้ที่ไม่ใช่ปัญหานะครับผมไปส่งบริษัทของเขาแล้วก็ภาพก็จะเป็นอย่างนี้คือตัวเธอเนี่ยที่ทางไทยเป็นเรือ ที่เป็นกล้องวงจรปิด
พาร์ทนี้สร้างมาได้ยาก
ลุงขาคราวหลังถ้ามากันเยอะๆลุงจะตกลงมาเลย
ต้องลง
ถ้าอยากขอโทษเป็นแค่นั้นจะตกลงมาเล็กๆไม่ได้ยินเสียงเขาได้ไหม
ถึง
เนาะ อ่ะกระทรวงติคุณผู้ชมคะ ข่าวที่ออกมาว่าทางกระทรวงพาณิชย์อนุมัติให้ขยับภาษีประมาณ 20-30% ฉะนั้นถามเลยนะคะกระทรวงพาณิชย์อนุญาตจริงเหรอคือข่าวมันออกมาไม่ได้ออกมาจากกระทรวงพาณิชย์โดยตรงก็เลยจี้เลยว่าจริงหรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้หนักเลยอนุญาตหรือเปล่านะคะขึ้นไปตั้งแต่1,200ถึง1,500 ด้วยนะคะ อีกเรื่องนึงตอนที่แชร์กันอยู่กรมการค้าด้วยนะคะทาง ทอออกมานะคะเพิ่มสิทธิ์เป็น1,500,000 สิทธิ์แล้วก็จะเปิดให้ลงทะเบียนกันซื้อทุเรียนจากพืชจากของตั้งแต่ตอนเที่ยงเลยนะคะกลางเดือนหน้าติดตามรายละเอียดจากพี่เด่นบัญชัยเรื่องเด่นเศรษฐกิจค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ 6:37 นาทีเรื่องเด่นเศรษฐกิจกับเด่นบัญชาคุณชัยเวชนะครับ เรื่องของปุ๋ยเนี่ยนะครับปรับไปปรับมากระทรวงประมงยังตกลงไม่ขึ้นหรือไม่ขึ้นเรื่องนี้ก็มีการออกมาครับหน่วยงานเกี่ยวข้องรวมไปถึงอธิบดีกรมการค้าภายในวันนี้3
ตอนนี้อาผมหัวเราะอิหยังก็บ่รู้
กรมคือกรมกรมกรม
เดี๋ยวผมเอาไฟมาวางไว้ตรงนี้ด้วยแล้วกันนั่นกันกัน
ท่านผู้ชมครับทางการกระทรวง อยู่นายกสมาคมชาวนาไทย
ไฟอยู่ตรงไหนวะ
บอกว่าทางที่กระทรวงพาณิชย์จะอนุญาตให้ผู้ผลิตปุ๋ยเนี่ยขึ้นราคา 20-30% ค่าเบนซิน ค่า ชงน้ำตาชาวนาต้องรอออกมาให้เห็น
เออมา เออฟ้าผ่ามา
เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยราคาปุ๋ยพุ่ง
อยากไปดูเมืองคนอื่นยังไง
ปุ๋ยยูเรียสูตร
มันไปดูได้ไง
ขึ้นไปถึง 1,800 ถึง 1,950 บาทต่อกระสอบ
เมืองคนนี้ใหญ่
ส่วนแค่ปุ๋ยสูตรเนี่ย 18-460 ครั้ง
นี่คือเมืองให้เขาสร้างกันเองเหรอ
ถ้าจะขึ้น 20-30% ชาวนาถามว่าจะเอาที่ไหนอยู่กันถอยก็ไม่ได้ลงมือไถหว่านไปเรียบร้อยทีนี้แค่ราคาน้ำมันเนี่ยนะครับรวมถึงค่าไถหว่านค่าเก็บเกี่ยวปรับขึ้นยกแผงกันนี้เพราะต้นทุนการผลิตต่อไปหากราคาปุ๋ยไร่ละ
หรือยังไง จะลองว่ามาดูบ้านคนนี้เลยโอ้แบบนี้มันเจริญรุ่งเรืองจังเลย โคตรเท่แต่ของเรานี่ ตึกนี้ราคาสูง ไม่รู้ถามนี้ เอาพวกเขานี่มันสร้างได้ กี่บาทแต่เราไม่อยากสร้างภูเขา แต่ไม่รู้ว่าขนาดแต่รูปผมดู หน้าปกแมปรู้สึกจะใหญ่กว่านี้นะพื้นที่สร้าง แต่ทำไมฐานตรงนี้มันดูมีอะไร พื้นที่มันใหญ่กว่านั้นพื้นที่มันน้อยหน่อย ว้าไปดูบ้านคนนี้เลยโอ้ว้าว บ้านคนนี้มันช่างว้าวจริงๆ เขาทำเหมือนมาก หรือว่าเขาดูจากภาพจริงวะ ดูดิ ก็ทำเหมือนจริงๆว้าวไปดู อ่ะคือทานคนนี้กระจอกจัด ง่ายวับกลับไปฐานเรา
อีก 50 สตางค์ต่อลิตร น้ำมันเบนซินตอนนี้
18,000จะซื้ออันนี้ดีไหม
มาต่อกันที่ผู้ผลิตหลังไทยผลิตมาพบไทยครับก็ต้องกล่าวให้ทบทวนเกี่ยวกับมาตรการตอบโต้การพุ่งของครับ ผู้ผลิตหลังไทยนะครับ CEO มาที่มุกขี่ครับ หลายสมาคมเลยออกมาร้องเรียนต่อกรมการค้าต่างประเทศครับ เพื่อเกี่ยวกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตร ที่
โอ้ทำไมอันใหญ่ยังวะ ใหญ่ชิบหายเลย
อย่างนี้ครับถูกเก็บภาษีนำเข้าขึ้นไปที่ 40% มี
โอ้โคตรใหญ่อ่ะเวลาโหลดเท่าไหร่เนี่ยโอ้2 ชั่วโมง2 ชั่วโมงครับท่านผู้ชม น่าชิบหายเลย
ที่นำเข้าสู้ราคานำเข้าไม่ได้ ที่สินค้าที่พูดครับ ที่กระทบประชาชน
ตอนนี้ผมเปิดข่าวอยู่ได้ยินเสียงข่าวก็ขออภัยด้วยนะครับ ผมก็ดูข่าวกับพี่สาวผมขี้เกียจก็ชอบดูข่าวนะ ไม่ดูข่าวก็ดูหนังตอนนี้ผมเล่นเกมไม่เลย โอ้ยตึกนี้รีโหลดนานมา2 ชั่วโมงเอาจริงดิ มันนานมากแล้วนะ ไอ้ตรงนั้นก็มีคนซื้อ ตอนนี้ จากไป ก่อนนี้ จริงเลย เอาถนนนี้5,000เอาถนนนี้5,000 บาท ลืมดูราคาไอ้ชิบหายซื้ออันเดียวตังค์หมดเลย โคตรสูงอ่ะเดี๋ยวโคตรสูงอ่ะ เตือนแล้วนางเราจากไปก่อนนี้ จริงเลย ฉันดูยังรู้จักใครตอนนี้นะ โอ้คนนี้น่าจะเล่นมานานมากแล้วนะเนี่ยแบบนี้ โคตรใหญ่เลยคนนี้สร้าง เหมือนคนนี้สร้างมั่วสุดแล้วมั้ง แต่จริงๆเราก็สร้างมั่วๆเหมือนเขาแหละอ๋อไม่รู้ว่าจะสร้างตรงไหนอ่ะ คือบางชิ้นก็แบบบางชิ้นก็มาจากประเทศนั้นอ่ะแต่ บางสิ่งมันก็เป็นของประเทศอื่นนะ อันนี้คืออะไร มีรถบัส วับกลับไปดูคน นี้แล้วจากไป ชิวนั้นอยู่แต่เขา ให้หลานพี่ไม่เหงา ชิวจากไป ชีวิตจากกาย ชีวิตอยู่แต่ดาว ไม่หลานพี่ไม่เหงา ชิว โอ้ ดูเวลาของมันเนี่ยเดี๋ยวจะฮะ รีโหลดพร้อมกันอย่างนี้เลย แต่อันนี้เขาซื้ออะไรรีโหลด3 ชั่วโมง นานกว่าเราอีก คนนี้แม่งเอาถนน มาเต็มเลยมึงจะไปยัดหน้าบ้านแม่มึงอะ ตังหมดเลยซื้อถนนไปอันหนึ่ง แต่มันก็ต้อง ยอมใช่ไหมครับ ใช่ครับมันต้องยอม แต่ว่าเรายอมมาซื้อบ้านซื้ออะไรเพิ่มตังค์เอาดีกว่า แค่ตึกเนี่ย ตื่นแล้วยังรู้จักไปก่อนนี้จริงๆเลย
Designing Eyebrow จาก The Face Shop ดินสอหัวบอลเขียนง่าย ติดทนกันน้ำ มี6เฉดสีให้เลือกสวย
จริง ไปตั้งแผนอะไรเนี่ย โอ้ผมซื้อตึกมั่วๆนี่แหละเพราะว่าผมก็ไม่รู้จะสร้างเมืองยังไง มันมีความคิดว่าจะสร้างอะไรกันบ้าง ผมคิดจะสร้างเมืองนี้มันใหญ่ขึ้นยังไม่ครับเมืองไมค์ครับมันสร้างนานกว่าเยอะเลย ใช่ ปล่อยได้ตังค์มาเยอะอยู่นะ อีกจะรอ อีกจะรอ I want to
อืม
โอ้ยเดี๋ยวนี้ก็ ตึกลาบ้านช่อง ว่าเป็นซอยเด็ก ตอนนี้ก็ประมาณว่าถึงซอยตรงนี้ เรื่องอะไรกัน จำได้ไหมด้วย
และถ้าเกิดคนที่อยู่นะคะก็ไม่ได้เป็นเรื่องเลยไม่รู้หรือไม่รู้กันว่าหลังจากพอมาถึงนี่ดูนะเห็นนะคะเห็นชัดเจนนะคะดูไม่ถอยเลย
ไม่
รถเองไม่ถอยเลยนะคะ ลองดูดูนะคะ
ฟังอยู่ก็จะ ว่า
แต่ที่แน่ๆ ในเรื่องเดียวมาถึงจริงๆนะคะ หลังจากนั้นก็เป็นอันตรายของกันผ่านไปประมาณ7 นาทีหลังจากนั้นค่ะ
ก็ได้ยินข่าวของทาง
แขนและดาบจุดจุดจุด ให้ลุง หยาบมากคุณผู้ชมคำหยาบมาก
แต่เขาตอบกลับเลยนะ จากสุดขีดก็คือสองทีเลยนะ
ค่ะ
คุณผู้ชม
ยังไม่จบมีการตอบอีกข้อความหนึ่งไม่ว่ากันนะครับขอบอกความในใจเฉยๆครับไม่ว่ากันนะครับแค่
อะไรดิ
ไม่ว่ากันนะคะ
จะมาดูหนังเอง
คือฉันเป็นคนไม่ผิด แต่คุณผู้ชมคะ คือ คนที่เขา อยู่
มันเสียงอีหยังวะเนี่ย ไปดูฐานตรงนี้ต่อว่าฐานตรงนี้ดูสร้างสวย เอานะสร้างมา ทำไมนะมันช่างเรื่องนี้
ไม่ดี
เด้
เข้าใจว่าอยู่ทำอย่างนั้น
จะสร้างมันโตโตเอลวงให้ฉัน อาบกางเกงใน ถนนนี้ก็ยังสร้างไม่เสร็จอีก
ยังไม่จบมีการตอบอีกข้อความหนึ่งไม่ว่ากันนะครับขอบอกความในใจเฉยๆครับไม่ว่ากันนะครับคือฉันเป็นคนไม่ผิด
อะไรดิ จะมาดูฐานเองมันเสียงอีหยังวะเนี่ย
แต่คุณผู้ชมคะ คือ คนที่เขา อยู่ไม่ดี
ไปดูฐานตรงนี้ต่อว่าฐานตรงนี้ดูสร้างสวย เอานะสร้างมา ทำไมนะมันช่างเรื่องนี้ เด้
เข้าใจว่าอยู่ทำอย่างนั้น
จะสร้างมันโตโตเอลวงให้ฉัน อาบกางเกงใน ถนนนี้ก็ยังสร้างไม่เสร็จอีก
ยังไม่จบมีการตอบอีกข้อความหนึ่งไม่ว่ากันนะครับขอบอกความในใจเฉยๆครับไม่ว่ากันนะครับแค่คือฉันเป็นคนไม่ผิด
อะไรดิ จะมาดูฐานเองมันเสียงอีหยังวะเนี่ย
แต่คุณผู้ชมคะ คือ คนที่เขา อยู่ไม่ดีเข้าใจว่าอยู่ทำอย่างนั้น
ไปดูฐานตรงนี้ต่อว่าฐานตรงนี้ดูสร้างสวย เอานะสร้างมา ทำไมนะมันช่างเรื่องนี้เด้จะสร้างมันโตโตเอลวงให้ฉัน อาบกางเกงใน ถนนนี้ก็ยังสร้างไม่เสร็จอีก
นอกจากนี้ก็รีบเผาของเรื่องที่แล้ว ใน24นาทีนี้ ก็สามารถติดตามได้อีกครั้งนะคะที่ World และ ที่1 4 ที่1 ตอนนี้คุณผู้ชมเจ้าหน้าที่ มีความเห็นอกเห็นใจ มาช่วยดูตรงนี้นะคะ มา นะคะ ข้อมูลฉบับนี้นะคะ เป็น ต้อง นะคะ ความเห็นใจแล้วก็พยายามอยู่ที่นี่แล้วนะคะ เรียกให้ออกมานะคะ ที่ใช้ ที่ ไม่ใช่เหรอ นะคะ เออ ต้องทำยังไงถึงจะได้
โอเค สำหรับวันนี้ก็จบเป็นเพียงเท่านี้นะครับสำหรับแมปสร้างเมืองของตัวเองนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับบายไว้กินมักกะโรนีละ